โครงการ
โค้กค่ะเป็นไงบ้าง
แยก
ครับผมก็นี่ครับนี่เลยครับผมโค้กชวนแยก
แลกลุ้นโชคกับ Trash Lucky ครับ
แลกลุ้นโชคกับ Trash Lucky นะครับผมก็เป็น collaboration กับทางโค้กกับทาง Trash Lucky นะครับเป็นปีที่ห้า
ครับผม
แล้วนะครับผมก็
ใช่ครับผม
ชวนทุกคนมาแยกขยะกันนะครับ
แยกขยะรีไซเคิลกันนะครับผมใช่ครับผมมาเป็นปีแรก ใช่
แยกขยะกันอยู่แล้ว
ใช่ปกติคือผมว่าจริงๆแล้วผมเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ sensitive เรื่องการทิ้งขยะนะตั้งแต่เด็กแล้วผมเป็นคนที่ไม่ชอบแบบ เห็นเวลาเราเห็นถังขยะหลายแบบเนี้ยเราขัดใจไงเราอยากจะทิ้งให้มันแบบตรงถูกที่ใช่ใช่อืม
ถูกที่
อย่างภูวินล่ะคะ
ของผมของผมจะเป็นที่บ้านมากกว่าครับผมคือผมผมอะด้วยความที่อาจจะไม่ได้เป็นคนทำ <laughs> ทำความสะอาดบ้านเองด้วยส่วนใหญ่เป็นทางคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็ก็ถูกสอนมาให้แยกขยะตั้งแต่เด็ก ๆ แล้วก็ก็เป็นแบบเป็นอะไรที่ที่บ้านทำอยู่แล้วด้วยครับผมใช่
ใช่
อย่างมาปีที่สองแล้วแยกขยะเก่งขึ้นไหม
แยกขยะเก่งขึ้นไหม ก็ จะบอกว่าเก่งขึ้นไหมก็ก็มีความรู้มากขึ้นครับผมแต่ว่าก็ถ้าอย่างที่พูดก็คือว่าของของที่บ้านก็เป็นคุณพ่อคุณแม่เป็นคนแยกให้เหมือนเดิม
รู้มากขึ้นอ่ะ ครับ
ก็เลย มีความรู้มากขึ้นแต่ว่าอาจจะยังไม่เคยลงมือทำครับผม
ครับ
ก่อนดูเชี่ยวชาญนะเมื่อกี้
เมื่อกี้ดูเชี่ยวชาญอยู่เหรอ
คะแนนเต็ม
ดูแบบดูแยกเร็วใช่ไหมเอาจริงๆแล้วก็ต้องขอบคุณแฟนๆแหละเพราะว่าแฟนๆที่มามาร่วมกิจกรรมแบบเป็นคนช่วยเราจริง
เออ
ครับผมใช่ครับ
ใช่ใช่
สำหรับเรามองว่าการแยกขยะมันดียังไงบ้าง
อุ้ยผมว่าจริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะสำคัญนะเพราะว่าอย่างอย่างที่เรารู้อยู่แล้วว่า คือทุกวันเนี่ยเวลาเราใช้ของเสร็จอะมันก็จะเกิดขยะเนาะผมเลยรู้สึกว่าการที่เราแบบแยกขยะให้ถูกที่เนี่ยมันก็จะส่งผลดีต่อโลกเราด้วยในอนาคต
ครับผมแล้วก็นอกจากส่งโตส่งผลต่อโลกเรามันก็ง่ายขึ้นกับคนที่ทำงานเกี่ยวกับขยะด้วยอ่าถ้าถ้าพูดกันในความเป็นจริงเนาะก็เอ่อนอกจากช่วยสังคมแล้วก็ช่วยอนาคตเราด้วยก็ช่วยพวกพี่ๆเขาด้วยเหมือนกันครับผม
ครับ
ได้ค่ะโอเคงั้นฝากชวนแฟนๆชวนแบบคนทั่วไปมาแยกขยะกันให้หน่อยค่ะ
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับกับโค้กชวนแยกลุ้น <laughs> โทษครับโค้กชวนแยกแลกลุ้นโชคกับ Trash Lucky นะครับผมก็นอกจากการแยกขยะแล้วยังมีของรางวัลนะครับผมและ
แลกลุ้นโชคกับ Trash Lucky ครับผม
point ต่างๆนะครับที่ได้จากการแยกขยะกับ Trash Lucky นะครับผมก็ลองไปดูและฝากติดตามกันด้วยนะครับ
ครับผมซึ่งกิจกรรมจะมีตั้งแต่วันนี้เนาะจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนี้นะครับยังไงก็ฝากด้วยครับ
ครับผม
นี้ก็ยังห้างแตกเหมือนเดิมนะคะปอนด์ภูวิน
โอ้ยเอาจริงๆก็ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากจริงๆ
สาธุครับ ครับ
เพราะว่าพวกเราสองคนก็ช่วงนี้ถ่ายซีรีส์เนาะก็ไม่ค่อยมีโอกาสได้มาออกอีเวนต์มางานคู่เท่าไหร่พอวันนี้มาก็ตื้นตันใจได้รับพลังรักจากแฟนๆครับ
ใช่ ใช่ ครับก็คิดถึงทุกคนมากๆ
ครับใช่
ไม่ได้เจอกันนานมากๆใช่ไหมใช่
เต็มเลยวันนี้ตื่นเต้นมาก
<laughs> ก็ไม่ไม่ได้เจอกันนานมากๆครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่มาหากันวันนี้ครับ
มาแบบ
มาแบบ all in ใช่
ขออีกรอบไม่ได้ยิน
เอาอินแบบ
อ๋อใช่ครับ
ครับใช่ครับใช่ก็เพลงเพิ่งปล่อยไปอ่าวันนี้เราก็มา support เพื่อนใช่ครับ
<laughs>
เอาหน่อยเอา เอาครับก็
กี่รอบคะคุณ challenge บ่อยมากตรงนี้
โอ้คุณเต้นไปเยอะมากเลยนะ
ก็ก็เออ
คุณโผล่ช่องคนอื่นเยอะมากเลยนะ
มีใครให้มากกว่านี้ไหมคะ
ประมาณ สามสี่รอบ <laughs> อะไรนะครับ
มีใครให้มากกว่านี้ไหม
support กันครับ support ช่วยกันช่วยกันใช่
เป็นไงบ้างได้ปล่อยเพลงใหม่แล้ว
ครับผมก็เอ่อสักที <laughs> ครับไม่แต่ก็เอ่อได้ปล่อยเพลงใหม่แล้วครับผมก็เอ่อหายไปปีหนึ่งกับการปล่อยเพลงครับผมก็ฝากทุกคนติดตามมันด้วยนะครับเอ่อเพลงใหม่นะครับชื่อ All In นะครับบน YouTube ของ Riser Music และ Streaming ทุกแพลตฟอร์มนะครับ
เป็นแนวที่แฟนอยากเห็นเลยเนาะเต้นเต็มที่
ใช่ใช่ก็ก็เป็นแนวที่แปลกใหม่สำหรับเราเหมือนกันก็เอ่อก็ถ้าพูดยอมรับตามตรงก็อาจจะไม่ใช่แนวที่ถนัดมากขนาดนั้นแต่ก็พยายามทำให้เต็มที่ครับผม
ครับ
ไม่ต้องถามพี่ปอนไงเขาเต้นเก่งไหมคะเพลงนี้
อุ้ยทำได้ดีครับทำได้ดีเลยใช่จริงๆแล้วก็ผมก็ดีใจกับกับเขาด้วยที่แบบได้ปล่อยเพลงนี้เหมือนกันใช่ All In ฝากด้วย
มีท่าไหนของเขาที่เราชอบบ้างไหมคะ
ถ้าเพลง All In นะผมชอบนะ นี่ไงเนี่ย เออใช่
เราต้องทำและหันข้างหรือเปล่า
เหรอครับ
ก็หันไปทางนู้นเลย
หันให้เป็นแฟนทุกคนดีกว่า
แต่หันข้างมันจะไม่เห็นกล้องนะ
เออ
กล้องจะไม่เห็นหน้านะ
นั่นเนี่ยฉันไม่เห็นเลยเนี่ยดู
ไม่เป็นไรเห็นกันก็พอ
อ่า
ตายละเดี๋ยวทุกคนสาววายหมดเลย
แต่ว่าปีนึงที่ผ่านมาแปลว่าพัฒนาการเราดีขึ้นเยอะใช่ไหม
เออก็พัฒนาการดีขึ้นเยอะไหมก็เอาจริงๆขอบไม่กล้าพูดอะ <laughs> ไม่ไม่กล้าพูดด้วยตัวเองว่าพัฒนาดีขึ้นเยอะไหมแต่ก็พยายามพัฒนาตัวเองเรื่อยๆครับผม
step การเต้นก็ว้าวเหมือนกัน
โอ้ขอบคุณครับก็อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ถนัดมากแต่ก็เป็นสิ่งที่พยายามปรับปรุงเรื่อยๆครับผมพยายามฝึกเรื่อยๆครับ
ใช่ใช่
ข้างๆนะคะ
ครับ
พี่ด้าชมเอง
จริงๆผมอาจจะพูดเลยว่าทำได้ดีมากนะครับผมก็อย่างที่บอกเลยว่าผมตั้งแต่อยู่ด้วยกันมาวันแรกจนวันนี้ผมเห็นแล้วว่าภูวินก็พัฒนาขึ้นเยอะมากเรื่องการเต้นผมแบบผมบอกเลยว่าภูวินเก่งมากๆตอนนี้ใช่รอดูใน fan con เลยครับใช่
อ่าไหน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 ก็ไหนไหนแล้วยินดีกันเลยค่ะสามรอบ
ครับ
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากเลยครับเจอกันนะครับ
ขอบคุณมากเลยครับผมขอบคุณมากครับ
<laughs> เจอทุกคนนะครับ
ที่จะเจออะไรในนั้นบ้าง
เออพี่จะได้เห็นอะไร
ผมรู้สึกว่าทุกคนจะได้เห็นแบบพวกเราสองคนในเวอร์ชันที่โตขึ้นแล้วกันใช่อย่างแรกเลยก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆที่แบบทำให้บัตรโซเอาทั้งสามรอบนะครับผมก็ดีใจมากๆแล้วก็จะทำให้เต็มที่แน่นอน
ครับ ครับผม ครับผมแล้วก็เอ่อรอดู performance เลยครับผมก็
ครับใช่
ก็มีคุยกันไว้มีแผนกันไว้หลายๆ
ครับ
performance เลยก็เอ่อตอนนี้ก็เป็นช่วงรอนิดนึงครับผมก็เดี๋ยวรอคิวพวกเรา
ช่วงรอนิดนึง
เอ่อเข้าสู่การซ้อมปุ๊บก็จะก็จะเริ่มกันอย่างเต็มที่ครับตอนนี้ก็ยังเป็น
ก็ ซ้อมครับ ครับ process ในการแบบ
ภาพในฝันอยู่เป็นภาพในห้องประชุมอยู่ตอนนี้
ครับใช่
ครับผมเหลือลงมือทำฮะ เรียบเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยหมดแล้วครับใช่ครับมีการคุยเรื่องเพลงหรือว่าเลือก sequence ไว้แล้วครับ
ครับผมก็เอ่อคุยกันละวางแผนกันละ
ใช่
เหลือทำ
อืมอู้
อย่างธีมเพลงเอ้ยอย่างธีมคอนเสิร์ตเป็นเพื่อความความย้อน
ครับผมจะมีความแบบผมว่ามันเป็นในเรื่องของการเดินทางมากกว่าใช่เพราะว่าอย่างอย่างทีม fan con ของพวกเราก็มันมาในนามอ่า Rendezvous
ใช่ครับผมซึ่งแปลว่าจุดนัดพบ
ใช่ครับเป็นแบบ ครับ
ครับแล้วก็ธีมของเราก็เป็นรถไฟซึ่งถึงแม้ว่าจะเห็นโปสเตอร์ว่าเป็นแบบรถไฟย้อนยุคนิดนึงแต่ว่า
ครับ
ของเราก็จะเป็นทุกแบบเลยครับทุกสถานีก็จะพาไปตามสถานีต่างๆพาไปตาม
ครับ ใช่
journey ของเราครับผม
ครับ
แสดงว่าสามวันคือว้าวหมดเลย
สามวันคือว้าวหมดเลยจะพยายามให้ว้าวครับจะพยายามให้ว้าวก็เผื่อบางคนมาดูซ้ำก็จะได้อรรถรสใหม่ๆด้วยครับผม
จะพยายามไม่ว้าวใช่ เอารถใหม่ๆครับ
มันจะแตกต่างกันมากไหมคะในแต่ละวัน
จะแตกต่างกันมากไหมในแต่ละวัน ขออุบไว้ก่อนแล้วกันว่ามากหรือไม่มากแต่ว่าบอกได้ว่าแตกต่างแน่นอนทั้งสามวันอ่า
เอาไว้ก่อนใช่ อ่า แตกต่างแน่นอน
ไม่แต่พอมันเป็นสามวันปุ๊บมันจะว้าวหรือมันจะว้าวว้าวว้าว
ผมว่าน่าจะจะพยายามนะว้าวว้าวว้า
อ่า
เออ
วอ่ามี
แต่ก็จะพยายามให้เท่ากันทั้งสามวันครับเพื่อไม่ให้
ครับใช่
คนที่ดูวันแรก
อ่า
และคนที่ดูวันสุดท้ายไม่เท่าเทียมกันด้วยเพราะว่า ทุกอย่างมันก็เขาเรียกว่าอะไรต่างโชว์ก็เป็นต่างโชว์ของมันเองอ่าครับ
ครับ
มันเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าคือแบบว่าเฮ้ยไม่ได้ทำครั้งไหนแล้วต้องทำครั้งนี้
ผม อืมผมว่าเป็นการโชว์
อืม
skill
การโชว์ skill
เพราะว่าเราสองคนยังไม่เคยมีเวทีที่ได้
แบบ
เป็นเวทีของเราสองคนเองจริงๆครับผม
ใช่ครับใช่ก็นี่ก็เป็นครั้งแรกของพวกเราแหละที่ได้จัด fan con และได้โชว์เต็มรูปแบบด้วย
ครับผม
ใช่ครับ
ถ้าถ้าว่าง่ายๆก็เป็นครั้งแรกที่ขึ้นคอนเสิร์ตของตัวเองด้วยก็ได้ก็เลย ถึงแม้ว่าอาจจะเคยขึ้นรวมมา บ้างแต่ว่าก็ถือว่าเป็นน้องใหม่ครับผม
ครับ
อารมณ์มันจะต่างกันอะเนาะกับการขึ้นกับขึ้นรวม
เราจะต่างกัน ครับ
ใช่ก็ยังลุ้นกันอยู่เลยว่าจะโฮกัน โฮกันได้ไหม
แต่ว่าจะทำให้เต็มที่ครับ
ครับ
มีสถานีจะมีจะมีสถานีไหนเป็นแบบรถไฟเหาะไหมคะ
โอ้รถไฟเหาะอาจจะยังครับผม
จะยังนะใช่
ไม่ใช่อะไรนะผมกลัว
ครับใช่
รถไฟเหาะไม่มีแต่มีรถไฟเหาะตีลังกาหรือเปล่า
โอ้โห
โอ้โหอันนั้นอันนั้นอาจจะยังเหมือนกันนะ
อาจจะยาวอาจจะยาว
อาจจะยัง
อาจจะยาว
หรือแบบปอนอยากเห็นกับภูวินทำอะไรในคอนนี้หรือว่าภูวิน
ครับผม
อ่า
อยากเห็น
อ๋อครับก็อย่างที่เคยบอกไปว่าอยากให้แบบว่าภูวินจริงได้โชว์ skill อย่างเต็มที่ก็พอแล้วครับผมใช่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการร้องการเต้นก็จริงๆแล้วเดี๋ยวจะได้เห็นกันแน่นอน
ครับผมทั้งทั้งหมดเลยจริง
ทั้งหมดเลยทั้งพวกเราสองคนเลยครับ
อย่างเพลงคู่ก็ยังเสิร์ฟเหมือนเดิม
ๆยังเสิร์ฟเหมือนเดิมก็เอ่อ
ต้องรอดู
ยัง ก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะมีมา
ใช่
เอ่อมีอะไรให้โชว์กันเหมือนเดิมครับผมแต่ว่าก็เพลงที่เคยเพลงที่เป็นของตัวเองกันอยู่แล้วแล้วก็ของเราทั้งสองคนอยู่แล้วก็เอ่อมีในคอนเสิร์ตครับผม
ให้ติดตามบ้างครับผม ครับ มีในคอนเสิร์ตแน่นอน
ก็เดี๋ยวเลือกมาตามโชว์เลย
ได้ครับ
เกสนิดนึงละกันค่ะเกส
guest เขาถามถึงเรื่อง
อะไรนะ
guest
อ๋อ guest
guest จริงๆแล้ว
ฮะแน่
อยู่ในอยู่ใน process อยู่อ่ะอยู่ใน process
พูดตามตรงนะพี่ คิวไม่มีใครได้เลยอะ
ใช่ หาคิวยากกว่า
ปัญหา ตอนนี้ปัญหาไม่ใช่เรื่องการเก็บความลับว่า guest เป็นใครนะปัญหาคือต้องหา guest ให้ได้ก่อน
ไอ้ที่หาไม่ได้แต่ว่าที่เราอยากได้อะใครอะคะ
ใช่ โอ้ย
ฮะ
บอกไม่ได้สิครับโถเนี่ยจะว้าวได้ยังไงอ่ะเออถ้าอยากรู้ก็ต้องมาดูกันในแฟนคอน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ครับผมเดี๋ยวอันนี้เซอร์ไพรส์ขั้นสุดยอดความลับขั้นสุดยอดครับผม
น่าสุดยอดจริง ครับ
ไม่เราเครียดไหมอะมันหาคิวเขาไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
อะไรครับเครียดครับเครียดมากเลยครับพี่เครียดมากเลยเพราะว่าผมรู้สึกว่าตอนนี้
เครียดเครียดครับ
guest มันหมดโลกแล้วจริงเหมือนกันแบบ
เคสหมดโลกแล้วใช่
คือ ใช่พี่คือแบบเอ่อติดต่อใครใครก็ไม่ว่างเขาเข้าใจมันเป็นช่วงสิ้นปีด้วย
ไม่ว่างจริง ใช่
เอ่อทั้งไม่ว่าจะในค่ายนอกค่ายหรือทุกคนอะไรก็ตามก็แบบไม่ว่างกันหมดเลยครับผมต่าง
ครับ ใช่
ต่างคนต่างมีโปรเจกต์ของตัวเองหมดเลย
ครับ
ท่านพร้อมลองพี่ถาพี่ถาน่าจะว่างนะ
ชวนชวนคุณสถาพรเลยเหรอครับโอ้อันนี้ก็อาจจะยังนะ
ท่านท่านลองหรือยัง
เออ อยากเหมือนกันครับอยากชวนเหมือนกันครับแต่ว่ายังไม่กล้าเล่นกับระบบครับผม
การเรียนระบบใช่ครับ
เอ่อยังยังอยากอยู่ค่ายนี้อยู่ครับ
ฝากเนี่ยค่ะฝากแฟนๆให้รอติดตามความพิเศษค่ะ
ครับผมก็ขอฝากติดตาม Rendezvous Fan Con ด้วยนะครับผม
ครับผมใช่ครับผมก็เป็นแฟนคอนของพวกเราครั้งแรกนะพวกเราสองคนก็จะทำให้เต็มที่นะครับผมตอนนี้ก็บัตรโซเอาแล้วแต่ว่าสำหรับใครที่ยังไม่ได้บัตรก็สามารถซื้อ live streaming ได้นะครับ
ครับผมบนไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับผมเล่นวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะครับแล้วก็วันที่ หนึ่ง และ สอง พฤศจิกายนนะครับ
ครับผม
อ่ะขออนุญาตอัปเดตซีรีส์นิดนึง
ครับ
อ่าครับผม
ชาวเน็ตบอกถามอัปเดตเป็นไงบ้างซีรีส์ของเรา
ได้ครับชาวเน็ต ตอนนี้เราถ่ายทำไปได้แล้ว ยี่สิบเอ็ดคิว
ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดใช่ก็
ยี่สิบเอ็ดคิวใช่ครับ
จริงๆแล้วเดี๋ยว
คืนนี้แหละ
คืนนี้ก็ต้องเอ่อคืนนี้ต้องนั่งรถตู้กันไปเขาใหญ่เพื่อไปถ่ายกันด้วยครับผมก็เดี๋ยวไปอยู่เขาใหญ่กันยาวๆครับผมก็เดี๋ยวฝากติดตามกันด้วยว่าจะเป็นยังไงตอนนี้ก็ถ่ายทำมาเกินครึ่งทางแล้ว
รถตู้กันไปเขาใหญ่ใช่ครับ ไปถ่ายครับผม ใช่ครับ เกินครึ่งทางแล้วใช่ครับใช่ครับได้ติดตามกันเร็วๆนี้แน่นอนครับ
อืม
สุดท้ายทีท้ายทุกคนถามหาคุณชายภูวินเมื่อไหร่จะเข้ากอง เข้ากองกันครบ
อะไรนะครับ
คุณชายภูวินเมื่อไหร่จะเข้ากอง
Scarlet Heart
ใช่ก็ ที่ผมบอกไปว่าทุกคนได้เข้ายกเว้นผมเพราะวันนี้โฟร์ทก็เข้าไปแล้วครับผมก็เหลือผมคนเดียวนะครับซึ่งเอ่อถ้าตามคิวคือเร็วๆนี้ ก็หวังว่าจะเป็นเร็วๆนี้เหมือนกัน ลุ้นอยู่เหมือนกันลุ้นอยู่เหมือนกันเพราะว่าตื่นเต้นครับผมเพราะว่าเห็นพวกพี่ๆน้องๆส่งรูปในกองมาส่งภาพฉากเอยส่งภาพ character กันเอยแล้วแบบโอ้รู้สึกว่ามันน่าตื่นเต้นมากแล้วก็น่าเล่นมากๆครับผม
โอเคขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
Welcome to Star Society.